สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่อง Somying อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาไมเคิลนะคะ
สวัสดีครับ
โจเซฟสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะไปร้านไทยกันนะคะ ทุกคนไปดูค่ะว่าเราจะได้อะไรบ้าง แล้วก็ในร้าน Asian shop นี่จะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อากาศวันนี้นะคะก็ 12 องศานะคะ ทุกคนแต่ก็มีฝนปล่อยๆนะคะ My how to say raining in Thailand?
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมตรงนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นสนามแข่งม้าของ Chester ค่ะ ใหญ่มาก ไว้เดี๋ยวหญิงพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ จะพามาย่างเบิงเนาะจ้ะว่ามันใหญ่ส่ำใดนี่ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่นะคะเอาดีนะคะ
Sorry.
ของถูกค่ะ ร้านเอเชียก็อยู่ไม่ไกลค่ะ ตรงไปข้างหน้าค่ะ
Race at the Chester football ground. Spin round for a
ที่บ้านเฮาคือสิฮ้อนเนาะจ้ะพี่น้อง แต่อยู่นี่เนี่ยฝนตกลิ้นและกะหนาวๆนิดนึง นี่จ้าใกล้ถึงแล้วข้างหน้านะจ้ะพี่น้อง นี่คือชื่อร้านนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านซื้ออาหารนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะจ้าว่ามีอย่างแน่ นี่ค่ะ ชื่อร้านนะคะ หรือว่าเราจะสามารถสั่งออนไลน์ในเว็บไซต์ก็ได้นะคะสำหรับคนที่อยู่ Chester เนาะจ้ากะสามารถมานี่ได้นะจ้าหญิงกะสิลง map เนาะจ้าลงแผนที่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเนาะจ้าไมเคิลกับโจเซฟ ของก็จะมีประมาณนี้เนาะจ้ะมาม่ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้จ้ะ อันนี้เป็นปลาร้านะจ๊ะของแซ่บไหม ราคา 4 พาวนะคะ 4.80 ก็คูณ 40 ไปนะคะทุกคน ราคาก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกเส้นเนาะจ้ะ มีวุ้นเส้น มีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีซุเส้นเนาะจ้ะพี่น้องก็สะดวกสบายอยู่จ้ะหม้องนี้ มาม่าไทยค่ะ มาม่าไทยก็มีเนาะจ้ะ มีมาม่าไทย มาม่าเกาหลี อันนี้เป็นเส้นจันทน์เนาะจ้ะ ราคา อันนี้ก็เป็นซอสเกาหลีจ้ะ อันนี้กิมจิ อันนี้เป็นมาม่าเกาหลีค่ะ มีหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง มีเบิดเนาะจ้ะ สามารถมาเบิ่งได้อยู่ร้านเนาะจ้ะ หรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้จ้ะ ผงต่างๆเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นข้าวนะคะ อันนี้เครื่องพะโล้ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวค่ะ ข้าวเหนียวก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ข้าวเหนียวนะจ๊ะ 2 พาวจุด98เนาะจ้ะ อูมามินะจ๊ะ อายิโนะโมโตะ มีคือกันเด้อจ้ะ มีหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแผ่นในสลัดโรลนะแม่จ้ะ อันนี้ก็ผงนัวนะคะ คือขาดไม่ได้นะคะทุกคน ก็มีทั้งห่อเล็ก ห่อใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอส นี่ก็ดีนะคะ ดีวัวนะคะ ไอ้น้ำจิ้มสุกี้จ้ะ พันท้ายนะจ๊ะ ก็มีซอส น้ำปรุงรสผัดไทย ซอสสุกี้ มีทุกอย่างค่ะทุกคน ขอแค่มีตังค์ซื้อนะคะ <laughs> อันนี้เห็ดหูหนูแห้งนะจ๊ะ อันนี้แบบหั่นฝอย อันนี้แบบเป็นดอกนะจ๊ะ ก็มีเบิดเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ราคาก็สูงพอสมควรนะจ๊ะ นี่มีผัดชา มีต้มข่าไก่ นี่จ้ะ ซอสหอยก็มี ใครสนใจก็มาดูได้นะคะทุกคน เดี๋ยวหญิงจะ ปักหมุดไว้ใต้ คลิปวิดีโอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอสค่ะ มีเงาะกระป๋องผลไม้กระป๋องนะคะ มีบ๊วยนำจ้าพี่น้อง ป๊อกกี้ เดี๋ยวหนูจะพาไปย่างเบิ่งทางพุ่นจ้ะ อันนี้ก็เป็นข้าวนะจ้ะ จะเป็นกระสอบใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของดองนะคะ มี ผักกาดดองนะคะ มะม่วงดอง มีหน่อไม้ดองพร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ส้มบ้านเราเนี่ยจ้ะ อันนี้ก็เป็นคือจั่งหน่อไม้ถุง หน่อไม้ต้มนะจ้ะ มีหลายอย่างหลายแนว อันนี้เป็นบักมี่อ่อนเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้หน่อไม้กระป๋อง อันนี้เป็นบักมี่ มาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็น เครื่องแกงเนาะจ้ะ พริกแกง พริกแกง พริกเผา อันนี้จะเป็นพริกเผา ซอส มีนมแลคตาซอย ฝั่งนี้ก็จะเป็น พวกเครื่องดื่มเนาะจ้ะ พี่น้อง ทุเรียนก็มีเด้อจ้า ทุเรียน กล่องใหญ่ 14 พาว 10 เกือบ 15 นะคะ 14.99 นะคะ อันนี้กล่องเล็กค่ะ เป็นข้าวเหนียวทุเรียน มีหลายอย่างเนาะจ้า ใครสนใจก็มาเบิ่งได้เด้อจ้า มีซาลาเปา มีขนมจีบ มีซอส หลายๆอย่างนะ พริกแกงกะหรี่ เนี่ยค่ะ ก็จะมีมะขามเปียกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแกงเขียวหวานนะจ๊ะพี่น้อง มีแกงเขียวหวาน อันนี้ของแม่พลอยนะคะ เคอรี่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งอีกฝั่งกันค่ะ มาฝั่งนี้จะเป็นอาหารแช่แข็งนะคะท่านผู้ชม นี่พี่ส กอตได้กะเพราเนาะจ้ะ
Last one.
มายามใดบ่เคยได้จักเที่ยเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้กะเพราเนาะจ้ะ แล้วก็บักแข้งจ้า แล้วเพิ่นก็ซื้อไอ้พวกพะแนงพวก เครื่องแกงเนาะ
Mike, do the seaweed bit from the thingy?
จ้ะ
Yeah.
นี่ ฝั่งนี้
I don't seaweed, do I?
ก็มีพวกนี้นะคะ มีเต้าหู้ อันนี้จะเป็นในอิหยังเกาะจ้า หนูก็ลืมชื่อ <laughs> อิหยังน้อหนูก็จำบ่ได้ มีใบเตยนำเด้อจ้าพี่น้อง นี่มีเตยด้วย ใบเตย อันนี้ผักชีไทยนะคะ
Got any more of that or is that one?
No you fine ตามหากะเพรานะคะ จะมีปลาหมึกแห้งก็มีเนาะจ้ะ ลูกชิ้นเห็ด นี่ค่ะ ราคาประมาณนี้ มีพริก มีตะไคร้เนาะจ้ะ
Say hello.
What you got? Hello.
Say chilies. Woo!
Chili. And there's a hole in the bag.
What's a chili in Thai?
Yeah, proper tight.
พริก
Prick.
พริก
Prick.
Yes.
Say prick.
<laughs> Say พริก
Say prick.
Quick.
<laughs> พริก
Say prick. Say prick chili.
Quick chili.
<laughs> สอนภาษาไทยนะ จ๊ะ
Sorry, mate, I pricked you in the eye.
อันนี้ก็มีไข่นกกระทานะคะ
Like, as in,
หัวไชเท้า
like, what is that?
อันนี้ขนมนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นพวกฮาโล พวกขนมกินเล่น แคบหมูก็มีนะคะ แคบหมู มีซุอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกันได้เนาะจ้ะ อันนี้ส่วนหลายจะเป็นแช่แข็งจ้ะ ฝั่งนู้นก็อาหารแช่แข็ง ขนมจ้ะ หลายๆอย่าง พริกแห้งก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง พริกแห้งนะคะ อันนี้เป็นใบมะกรูด แต่ร้านนี้ราคาจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นกะเพรานะคะ เบฟ This dry กะเพรา
What? How much?
I don't know. มีกะเพราแห้งนะคะ มารอบก่อน ไม่มีนะคะ
Which one do you need then?
This one have cafe rum also.
Should we just get this one? Leave this one.
Leave this one.
อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศนะคะทุกคน นี่ค่ะ เครื่องเทศ ก็ร้านใหญ่อยู่นะคะ มาดูได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกนัท อันนี้ถั่วเหลืองค่ะ ถั่วเหลือง อันนี้เป็นมะพร้าว อันนี้อัลมอนด์สไลด์ค่ะ เส้นหมี่ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นถั่ว ถั่วดำ ถั่วแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกช้อนตะเกียบเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็มีพวกผงรสดีผงอะไรอยู่นะคะทุกคน มีหลายอย่างเนาะจ้า มาเบิ่งได้เนาะจ้า หวดเนาะจ้าพี่น้อง 5 พาวนะคะ 5 4 20 200นะคะทุกคน หวดเนาะจ้า 200มีโคกนำเด้อพี่น้อง ขาดบ่ได้เด้อจ้า โคกกับสากเนาะจ้า เขาก็ขายเป็นโคกสากนะคะ 12 พาว 90 นะคะทุกคน มีกระทะ มีหม้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารแช่แข็งนะคะ ตีนไก่ก็มีเนาะจ้าพี่น้อง ตีนไก่ อันนี้จะเป็นแป้งห่อปอเปี๊ยะเนาะจ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแป้งค่ะ สาคูก็มีเนาะจ้า อันนี้จะเป็นลูกชิ้น มีข้าวต้มมัดนำจ้า มีหมูยอ มีหลายอย่าง ใครสนใจก็มาดูได้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแป้ง มีไข่มุกนำเด้อจ้าพี่น้องนี่ ชาไข่มุกนะคะ <laughs> เอาไปต้มเอาเลยเนาะจ้าง่ายๆ มีหลายอย่าง มีกะทิ อันนี้สาคูเม็ดเล็ก อันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ น้ำตาลมะพร้าว ผงวุ้นนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นพวกแป้ง อาหารแช่แข็ง คนก็มาเรื่อยๆค่ะทุกคน ทั้งฝรั่งทั้งเอเชียนะคะ พี่สกอตกำลังจ่ายตังค์อยู่ค่ะ หญิงก็ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้าง <laughs> โอเคจ้าพี่น้อง กะร้านกะประมาณนี้เนาะจ้า มีหลายอย่างเนาะจ้า คันมีเวลากะมาเบิ่งด้วยตัวเองกะจะได้หลายๆอย่างนะจ้า ย่างโดนเสียเงินหลายเนาะจ้าพี่น้อง มีแต่แนวอยากได้เนาะจ้า What you get?
What we get? We got Panang
Yeah.
green curry,
Uh-huh.
paste, <clears throat> kapao, holy basil
Mm-hmm.
sachet, some dry holy basil. We got some almonds for you,
Mm-hmm.
and we got some spring roll pastry,
Uh-huh. How much?
so we can make a video for spring roll.
Yeah. <laughs>
So the total bill. Oh, we got Thai chili as well,
Mm-hmm.
fresh. Total was £20.73. So in Thai,
ราคาก็โอเคนะคะทุกคน คือเนี่ยค่ะ
just over 400.
ก็ได้หลายอย่าง มีพริก มีผงกะเพรานะคะ มีใบกะเพราแห้งนะคะ เนี่ยค่ะ
So
20 พาวนะคะ เดี๋ยวให้พี่สกอตคิดให้ดูนะคะ ว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ How much Thai baht?
Do now. Just over 400.
ประมาณ 400 กว่านะคะทุกคน ว่างๆก็เข้ามาดูกันได้ค่ะ
780. 780.
จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะจ้ายิงกะฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าร้านกะอยู่บ่ไกลนะจ้าบ่ไกลจากบ้านแม่เนาะจ้าเดี๋ยวผู้ใดสนใจเนาะจ้ายิงจะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเนาะจ้าตอนนี้เขากะกำลังจะไปอีกซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งเนาะจ้าอันนี้เป็นร้านเอเชียนะคะ มีทุกอย่างของเอเชียนะคะ ใครสนใจมาดูได้นะคะ สุดท้ายนี้หนูก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Somying ด้วยนะคะ บ๊ายบายบาย
Bye. Bye bye. I'd say bye bye, don't know.